ครับกราบนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
สาธุ
โอ้อาจารย์โทรมาตอนดึกนี่ คือมีข่าวดีเหรออาจารย์
ก็สรุปเลยว่ามันไม่คือมันมั่นใจเนี่ยคือกันว่าว่ามั่นใจได้ว่าอยากให้มันมั่นใจคือน้ำขึ้นผู้เดียวเนี่ย
คืนวันพระ
ก็ได้มาก็ได้มาสามตัวตรงๆเลยนะมีไม่มีสองตัวนะ
อ๋ออาจารย์เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เหรอครับผม
ทำเมื่อกี้เนี่ย กลางคืนเนี่ย
เชือก เชือกเชือกเส้นไหนครับอาจารย์
อ๋อก็เส้นเดิมนั่นแหละเลยขอภูมิย่าภูมิตาเขาแต่ขอภูมิแกเปิดทางมาด้วยกันเลย
อืม ครับ
ก็เลยว่าจะให้สองตัวหรือสามตัวก็บอกมาเลยแบบว่าเอาตรงๆเลย อืมคือว่าพอถือโดนนี่คือว่าพอถือนี่คือคนนี่เขาให้มันดังๆหมดปูยาคือว่าเสียกเอ้ยสนุก
อ่า
เอาเสียกเลยสนุกมันดังไปเลย
จะเอาดังเลยใช่ไหมอาจารย์งวดนี้
พอทำเสร็จเนี่ยทำเสร็จปั๊บเนี่ย
ครับ
เอ้า เทียนเนี่ยไม่มีลมมีอะไรเทียนที่มันบางงานเนี่ยตกเองเลยตั้งเลย
บู้
ยิ่งไปเลยนะจริงจริง
ครับ
แต่โอ้คนไห้ตัวนี้
อืม
นี่นำเลยแต่นะโอ้มาเบิ่งแล้ว งามเลยวันเด็กหกสองงามเลย
ตัวไหนอาจารย์
หกสอง
หกสอง
ตีเป็นเลขสามตัวน่ะนะ
ครับ
สองหาง คือหกสองคือคือ คือหกสอง สองตัวน่ะหกสองเก้าสอง
หกสองเก้าสอง
ถ้าสามตัวถ้าตีนะ
ครับ
เจ็ดสอง
ฮะ
หกสองศูนย์
หกสองศูนย์
อ่า
แล้วเก้าสองศูนย์
เจ็ดสองศูนย์หก เจ็ดสองศูนย์หกสองศูนย์
เจ็ดเจ็ดสองศูนย์เหรอครับ
เจ็ดสองศูนย์กับหกสองศูนย์
เจ็ดสองศูนย์กับหกสองศูนย์
ตัดออกสองตัวกลับหัวไว้คือหกสองกับเก้าสอง
หกสองกับเก้าสอง
อ่านี่คำทงนะรอบนี้นะ ฟันไปเลยนะตัวเนี้ย แต่พอเรียกว่าซื้อวันนี้ก็จะว่าโอ้ยไม่ได้โม้
<laughs>
ไม่ได้โม้ได้นี่ไม่ได้โม้เฮ็ดตรงๆเลยฟาดเลยได้นี่
มัน มันจะถูกไหมอาจารย์รอบนี้
ก็ถูกความมั่นใจถูกถูกแล้วละไม่สองตัวก็สามตัวแล้วนะแต่ว่า เอาไปเลยนะตามเบอร์ถ้ามันมั่นใจก็โทรดูตอนช่องหมดเลยแต่ฟันตรงไปแล้ว
โอ้อาจารย์ อา
ซื้อไปเลย
อาจารย์เพิ่งทำเสร็จเมื่อกี้เหรอครับผม
ก็ทำเสร็จเมื่อกี้นี่แหละเพราะว่าถ้า
โอ้
ดึกไปกลัวฝนมันมา
ครับผมก็น่าจะลงให้
กลัวฝน
เอฟ ซี พรุ่งนี้เช้าแหละครับผม มันดึกแล้วเนาะอาจารย์เนาะ
อ่า คือฟันไปเลยฟันธงเลยนะนะ
อืมวันพระเนาะวันนี้ใช่ไหมอาจารย์
มีพระด้วย
โอ้โหฟันธงเลย
ฟันธงเลยสามตัวเจ็ดสองศูนย์กับหกสองศูนย์
หกสองศูนย์กับเจ็ดสองศูนย์
แล้วก็สองตัวล่าง หกสองเก้าสอง
โอ้แล้วแล้วก็คลิปคลิปแรกที่เราไปไลฟ์สดกันอันนั้นเอาไหมอาจารย์
อันนั้นก็เอาเพราะว่ามันเป็นรางวัลเราแบบราคาติดตามก็ติดตามไปแต่ว่านี่รอบฟันธงมันก็ตรงกันนั่นแหละเลขอะหวยอะ
อาจารย์ มีเหตุการณ์แปลกๆไหมขณะที่ทำพิธีเนี่ยครับ
ก็มี อ่าก็มี
แบบไหนอาจารย์ที่อาจารย์เล่าเมื่อกี้
อ่า ก็เทียนน่ะมันตกเขาว่าเขาบอกว่าเอาแต่จะให้คือเก่านั่นหกศูนย์คือออกคือเก่าหัวก้อนที่คือหมาหอนนั่น ขันไปแล้วสามตัวก็เฮ็ด ไอ้เทียนดับยังตกไว้นี่นะ
ครับ
ก็เทียนตกเลยนะเทียนตกไป
โอ้เทียนตกเลยเหรอครับ
ว่า ก็จะพอละคือคือเหมือนกับว่าเอ้า บอกว่า คือตรงต่ำไปเลยเทียนตรงน้ำไปเลยมันไปเลยนะ
โอ้
เทียนเทียนเล่มใหญ่ตกไปแล้วแต่ว่าแต่ว่าตัวตัวตัวน้ำมนต์ไม่แตกนะ
ตัวน้ำมนต์ไม่แตกตัวเลขไม่แตกใช่ไหมครับ
เป็นเจ็ดสองศูนย์เหมือนเดิมหกสองศูนย์เหมือนเดิม
เจ็ด
มันมีมีมันมีภาพอยู่นะอันนี้ไลฟ์สดเนี่ย
ไลฟ์สดครับ
มาดูไว้เลย จะเขียนทับไว้เลยตัวเนี้ยจะเขียนทับไปในให้ในศาลเลยให้ทับไปเลย
ครับ
เนี่ย เนี่ยมันเป็นงั้น นี่การวันนี้ถ้าคนถ้าคนลุกอ่ะใช่เลย
อาจารย์ทำคนเดียวอาจารย์ไม่กลัวเหรอครับผม
ฮะ
อาจารย์ไม่กลัวเหรอครับ
แบบนี้มันก็ธรรมดามันก็ก็อยู่กับเขากินกับเขาต้องไม่ต้องกลัวอยู่ด้วยกันก็ไม่ต้องกลัวหรอก
<laughs>
ไปอยู่ตางที่เขาไปทำที่ตรงเขาผูกคอเลยนะที่ตะที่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 ผูกคอนะ
ครับ
มีกลิ่นเต็มน่ะนั่นแหละยิ่งดี
โอ้ถ้าเกิดมีกลิ่นมาอะไรมานี่คือแม่นเลยเหรอครับอาจารย์
กินมา ช่วงตาช่วงช่วงช่วงเชือกเส้นโน้ที่ออกสารว่าซ้อนนั่นอันนั้นเดินเลย
ครับ
นั้นเป็นเสียงเดินเลยอันนี้ เดินเลย
อืม
เดินเดินน่ะเดินเปิดปิดไฟทำเนี่ยเดิน ตรงนั้นมันเดิน ต้นไผ่น่ะเสียงแจ๊บแจ๊บเลยรู้ว่าคนเดินเสียงคนเดิน
ครับ
แต่ในเขตนั้นไม่กล้าเข้ามา
ครับ
แล้วก็เป็นลม วึ่งวึ่งมาก่อนบนบนบนต้นโพน่ะต้นโพนะต้นมีต้นโพอยู่นะสองต้นลมที่เดินมันหมุนมันลมลมหมุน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 เวียนน่ะ
ครับผม
วงกลม นั่นแหละเป็นงั้นแหละมันจะเป็นอาการนั้นหนึ่งมีลมมีกลิ่นออกมา เหมือนเขาจะมาบอกช่วยเราเรารู้จักเลย
ครับ
สัมผัสก็มีสิทธิ์ก็ก็ คนเรากลัวบ้างแต่ว่าเราก็ มีคาถาของเราอยู่
อ๋อครับมีมีมีคาถากำกับอยู่ใช่ไหมครับอาจารย์
เขามาเอาบุญก็คือคือว่าเอาบุญเนี่ยคือเอาบุญกันเนี่ยคือเอาน้ำกันนะ
ครับผม
เขามาซอยไข่คอยซอยเจ้าเราเขามาซอยเขาดึงเขามาซอยจิตเนี่ย
ครับ
ขันเจ้าให้จะคอยจะเอาแรกก็เจ้าบุญเนี่ยคือเรียกปั๊บคอยเจ้ากินปั๊บเจ้าก็ต้องไปเฮ็ดบุญขันเจ้าไปกินอีกปุ๊บกินต่ออีกเจ้าต้องถืออีกขันเจ้าบ่ถืออีกปุ๊บคือเจ้าไม่ได้กินอีกก็คือ ส่งเขากลับไปตอนนี้
โอ้โอ้ครับผม
คือนี่คือการผีต่อผี
อ๋ออันอันนี้คือผีต่อผีใช่ไหมครับอาจารย์ โอ้ครับเอาฟันธงหน่อยครับผมเน้นตัวไหนครับอาจารย์ครับ
สัญญา สัญญาสัญญาใจสัญญาผี
<laughs> สัญญาผีเอาอาจารย์อาอาจารย์ฟันธงให้
อืม
เอฟ ซี หน่อยครับเน้นตัวไหนครับผม
พันทงกับพันทงสามตัวน่ะซื้อไปโลดน่ะเจ็ดหกเจ็ดสองศูนย์น่ะแล้วก็หกสองศูนย์น่ะ
ตัว เจ็ดสองศูนย์กับหกสองศูนย์
ยางน่ะสองตัวน่ะเก้าสองหกสองน่ะ
เก้าสองหกสอง
แล้วแต่ใครจะชอบสามตัวใครตัดได้แล้วแต่ไม่แต่แต่เราไม่บอกเอาตัวแค่นั้นแหละ
ครับ
สามตัว มันอยู่ในนั้นแหละเชื่อเลย
อืม
หกสองศูนย์กับเจ็ดสองศูนย์น่ะถ้าใครชอบตัดเอาแล้วแต่แต่ว่ามั่นว่าสองหกสองกับเก้าสองนั่นมันก็ตัดมาจากสามตัวนั่นละ
ครับ
อ่าเราเลยว่าสำหรับคนที่ไม่รู้จัก บางคนโทรมาโอ๊ยปึกแห้งมาท่าน
<laughs>
ที่วางในเราปึกแห้งก็ต้องบอกกันนะ
ครับ
หลายตัวว่าที่ว่ามาหลายตัวกันแหละ
อืม
อันนี้คือสุดท้ายนะสุดท้ายก็ไม่ทำอีกแล้วนะถ้าข้าใครโทรมาไม่รับสายก็ดูตามช่องเอา
อันนี้โค้งสุดท้ายเนาะอาจารย์เนาะ
โค้งท้ายก็ดูตามช่องเอาเลยคือมั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
นะ
อืมเอา เอฟ ซี ครับอันนี้โค้งสุดท้ายแล้วนะครับ
มั่นใจ มั่นใจโคตรของโคตรเปอร์เซ็นต์
หืม
มั่นใจของโคตรของโคตรเปอร์เซ็นต์นั่นแหละ
ว้าว
ขันชุดน้อยเนาะขันชุดน้อยมันมา
ครับ
ชุดน้อยฟาดสองตัวรถหกสอง
หกสอง
อืมขันชุดน้อยอีก อธิบายในเนาะ
ครับ
แต่ได้เงินใส่หนี้เป็นล้านแต่ว่าซื้อร้อยหนึ่งบ่ขายได้ไงทุกคนเลย กระสดมาก
เออก็เป็นแนวทางเนาะปู่เนาะเป็นแนวทางนะครับเป็นขันน้ำมนต์
แต่ฟัง อืม
ครับผมเอาเดี๋ยว
มันเชือกเส้นเดิมนั่นแหละแต่ว่าถ้าเรามันเชือกเส้นเดิมแต่ว่าถ้าความหนักแน่นเลิกความแม่นยำเลิกความมันคือต้องให้เขามากลางคืนยาวิญญาณเขาเนี่ย
ครับ
กลางวันกำลังเขามันตก เพราะอะไรกำลังวันเขามันตกเพราะว่ามันกลัวแดดกลัวฝนกลัวแดดกลางวันผีน่ะ
โอ้ครับผมครับ
กลางคืนน่ะพลังมันเยอะ
ครับ
วันพระเนี่ยเนี่ยสิบห้าค่ำ
โอ้ครับผม
ยิ่งแรง น้ำมนต์เนี่ยหมุน เลยเนี่ยมันตกเองเนี่ย
ครับ
เคยเห็นไหมมันตกในน้ำ วิ่งอย่างนี้เลยถ้าเคยเห็นภาพ
อืม
ถ้ามาถ่ายตอนกลางคืนน่ะจะรู้เลย
ครับผม
วิ่ง มันวิ่งตกน้ำจุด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 จวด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 ไปเลย
ครับ
ถ้าคนจะกลัวเนี่ยมีของแท้จุดจุดจุดเล่นไปเลยโอ้เป็นตัวเลขเลยนะมาดูก็ได้
<laughs> ครับผม
จะไปดูอยู่ อืม
เอาก็เป็นแนวทางเนาะปู่เนาะเดี๋ยวผมจะลงให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังนะครับปู่ ครับ
อ่าคือทั่วประเทศอะไรเนี่ย
<laughs> สาธุครับปู่ครับให้ เอฟ ซี ถูกทั้งประเทศเนาะปู่เนาะ
เปิดตำนานรวยรวยรวยอ่ะนี่เด้อ
สาธุ สาธุครับผม ครับเป็นแนวทางนะปู่เนาะ
อ่า
ครับผมอันนี้ก็เป็นแนวทางนะ เอฟ ซี นะเป็นแนวทางของปู่นิคมนะครับเลขเชือกนะฮะครับเดี๋ยวจะพาไปดูตัวเลขกันนะครับว่าจะมีตัวไหนบ้างนะครับผมเอายังไงคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับผมก็ต้องขอขอบคุณพระอาจารย์นะครับผมที่ได้โทรมานะท่านก็ทำพิธีเสร็จท่านก็โทรมาบอกเลยนะครับกลัว เอฟ ซี จะหยิบลอตเตอรี่ไม่ทันนะครับเอายังไงคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ